รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละครโดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆและมิได้มีเจตนาชี้นำชักจูงให้เกิดค่านิยมทางเพศแบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคมและเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากมีความผิดพลาดประการใดทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
การที่เรานัดเจอแฟนชาวบ้านเขาเนี่ยโคตรตื่นเต้นเลยว่ะ
ถ้ามีนตกลงแต่งงานกับใครคนนั้นชนะ
อย่าหวังสูงว่าจะชนะก็แล้วกัน
แล้วก็ไม่ต้องไปบอกมีนด้วยนะเรื่องเราไก่เกื้อ
มีนมา มีนจำได้ไหมว่าใครฝากรอยแผลไว้กับมีนกลับไปให้มันทำร้ายมีนอีกเหรอ
มีนอย่าไล่เราออกไปจากชีวิตมีนเลยนะ
ความรักที่เกื้อมีให้มีนมาตลอดมันไม่สามารถเปลี่ยนใจอะไรมีนได้เลยใช่ไหม
ต่อไปนี้เกื้อไม่ต้องทำอะไรเพื่อมีนอีกแล้วนะ เกื้อ เกื้อ
เกื้อต้องแพ้มันแน่ๆเลยอะพาว ปกติเกื้อก็ด้อยกว่ามันทุกอย่างแทบจะสู้อะไรมันไม่ได้อยู่แล้วอะ พาวดูดิ เกื้อแม่งต้องมาอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย แล้วเท่ากับว่า เกื้อแม่งหมดสิทธิ์ชนะเลยนะพาวโอ้ย
เกื้อเกื้อหยุดหยุดเกื้อหยุด เกื้อเกื้อ เกื้อฟังนะ เกื้อจะแพ้หรือชนะ มันขึ้นอยู่กับความคิดของเรา ถ้าเกื้อคิดว่าเกื้อชนะเกื้อก็จะชนะ ถ้าคิดว่าแพ้เกื้อก็จะแพ้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกื้อต้องคิดอยู่ในใจเสมอก็คือ เกื้ออยู่เหนือฉัตร ดูสิ ตอนนี้มินอยู่กับเกื้อมาหาเกื้อทุกวัน ดูแลเอาใจใส่กัน เหมือนกับคู่สามีภรรยาจริงๆอะ แล้วอีกอย่างนะ มีนก็เป็นของเกื้อแล้ว เกื้อยังจะกลัวอะไรอีก
แต่
ห้ามมีแต่ ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้อแม้สำหรับผู้ชนะจำไว้เกื้อ
คือจะบอกว่า จะว่าไปแล้ว มีนก็ยังไม่ได้เป็นของเกื้อ 100%
หมายความว่ายังไงอะ นี่อย่าบอกนะเกื้อ ว่าตั้งแต่เป็นแฟนกันมา เกื้อ กับมีนยัง
ใช่
ภาวะนี่แหละ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มีน ไม่รู้สึกกับเกื้ออย่างที่ควรจะเป็น เกื้อกับมีนเป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ มันก็ถึงเวลาที่จะผูกพันกันมากกว่านี้ได้แล้วนะ
แต่ถ้าจะมีอะไรกัน เกื้ออยากให้มันเป็นเพราะใจ เป็นเพราะความรู้สึกของเรามันพาไป เกื้อไม่อยากใช้เรื่องพวกนั้นมาเป็นเครื่องมือผูกมัดมีน
ถ้าอย่างนั้น เกื้อก็คิดเอาเองแล้วกันนะ ว่าถ้าฉัดใช้แล้วเกื้อไม่ใช้ เกื้อก็เสียเปรียบฉัดไปแล้วข้อนึงอะ แล้วที่ใจมีนติดอยู่กับฉัด ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้
ใจมึงก็รู้นี่ว่ามีนเขายังรักกูอยู่ ตัวอยู่กับมึง แต่ใจอยู่กับกูเว้ย
มึงไม่ว่าชนะกูหรอกไอ้เกื้อ มีนเขารักกูไม่ใช่มึงเว้ย
ฮัลโหลมีน วันนี้วันหยุดไม่ใช่หรอทำไมไม่มาอีกอะ
มีนบอกเกื้อไปแล้วไงว่าวันนี้มีนต้องไปส่งขนม แล้วก็มีออเดอร์ต่อ จะเข้าไปได้ก็น่าจะเย็นๆเลย เกื้อจะเอาอะไรหรือเปล่า
เปล่างั้นเสร็จแล้วรีบมานะ โอเค
วันนี้มาส่งขนม งานแต่งคุณวิกับคุณเสก งานสวยมากค่ะ ขอให้รักกันตลอดไปนะคะ
จัดไปเข้มๆจะได้คึกคึก
ฮัลโหลมีน
เกื้อมีอะไรอีก
มีนอยู่ไหนเนี่ย
เพิ่งส่งขนมเสร็จกำลังจะกลับบ้านไปทำขนมต่อ ตกลงเกื้อมีอะไรกันแน่เนี่ย
เปิดกล้องหน่อย
เปิดทำไมอ่ะมีนกำลังเดินไปที่รถ
เกื้อบอกให้เปิดก็เปิดเถอะหน้า
เกื้อมีอะไร
มีนอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับทันทันมาช่วยส่งขนม
สวัสดีพี่เกื้อ
สวัสดีทัน
เกื้อเป็นอะไรเนี่ยอยู่ๆก็มาถามมีนแบบนี้
เปล่า มีน กลับบ้านไปทำขนมต่อเถอะแล้วก็ เกื้อไม่กวนละ
นี่ทัน พี่จะทำยังไงดีนี่พี่จะบ้าตายอยู่แล้วนะ อยู่ๆก็มาหึงอะไรไร้สาระแบบนี้
เอาน่ะพี่คิดในแง่ดีไว้ที่พี่เกื้อเขาหึงก็เพราะว่าเขารักพี่ไง ดีกว่าเขาไม่แคร์อะไรพี่เลยนะ
แต่ถ้ามันมากไปมันก็อึดอัดไง แล้วเราก็เคยคุยกันแล้วว่าเราจะไม่มาคอยจับผิดกันแล้วพี่ก็บอกเกื้อเราด้วยว่าพี่เลือกเขาอยู่ๆก็มาเป็นแบบนี้อีก
งั้นพี่ก็คุยกับพี่เกื้อตรงๆดิ เคลียร์ไปเลย ถามทันทันตอบไม่ได้หรอก
ถ้าพี่คุยได้พี่คุยไปแล้ว แต่ตอนนี้เกื้ออารมณ์แปรปรวนอยู่อะ ถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูหน่อยนะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตไปอีก
ไม่คุยกันก็เงียบ แต่เงียบแล้วห้ามนอยนะ รอให้พี่เกื้อเขาหายสนิททั้งกายทั้งใจเมื่อไหร่แล้วค่อยคุย โอเคไหม
สรุปก็คือพี่ต้องเป็นคนอดทนเก็บไว้เอง
ไป กลับบ้านกัน
สนุกดีว่ะ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่หารูปคาเฟ่โรงแรมที่มีนไปจาก Google แล้วก็มาอัพลง IG Story แค่นี้ก็ทำคนประสาทเสียได้แล้ว คอยดูนะ เราจะคอยตามมีนไปทุกที่เลย
เสียเวลาเปล่าน่ะเพื่อเขาไม่ใช่คนจุกจิก ที่จะคอยตามมาดูไอจีฉัดว่าฉัดไปไหนมาบ้างหรอก
เราว่าพราวคิดผิดแล้วล่ะ แต่ก็ดี เดี๋ยวเราเข้าไปกระตุ้นไอ้เกื้อมันหน่อย ไลน์ไปแซวมันดีกว่า
เฮ้ยอย่านะฉัด
ทำไม มีปัญหาอะไรเหรอ
เขาแค่สงสารเกื้อเขาอะ ช่วงนี้สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจเขายิ่งแย่ๆอยู่ อย่าไปเพิ่มเรื่องอะไรให้เขาต้องคิดมากเลยนะ
จะกำจัดศัตรู ก็ต้องเล่นงานมันตอนที่มันอ่อนแอที่สุดนี่แหละ วันนี้มีนคงไม่ว่างไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้มึงนะ เพราะมีนทำธุระยุ่งทั้งวัน
เกื้อฉัดไม่ได้ไปเจอมีนไม่ต้องไปสนใจมัน
ท่อนล่างมึงอ่อนแรง ไอ้นั่นมึงก็ต้องอ่อนแรงลงไปด้วยสิวะ
ชีวิตคู่เรื่องแบบนี้ก็สำคัญนะเกื้อ
มึงหมดสมรรถภาพแล้วอ่ะ มึงจะเอาอะไรมัดใจมีนวะ
ที่ใจมีนยังติดอยู่กับฉัด อาจเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้
มีนไม่มีทางรักคนอย่างมึงหรอก เพราะมึงมันอ่อนไง อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะเป็นจะตาย ไอ้กระจอกเอ้ย
ภาวะนี่แหละเป็นสาเหตุที่มีนไม่รู้สึกกับเกื้อเท่าที่ควรจะเป็น เรื่องแบบนี้ก็สำคัญนะเกื้อ
ฮัลโหลว่าไงเกื้อ เพิ่งอบถาดสุดท้ายเสร็จเหลือเอาใส่กล่องมีนก็ไปหาเกื้อได้แล้ว อีกสักชั่วโมงครึ่งไม่เกิน2 ชั่วโมงนะ เสร็จแล้วจะรีบไปเลย เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเกื้อมีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรจะให้มีนรีบไปทำไม โอเคแค่นี้นะ
พี่มีนไปเถอะแค่ใส่กล่องอะเดี๋ยวทันทำต่อเอง ไปเถอะนา ทันเข้าใจพี่เกื้อเขานะตอนที่ทันเตะบอลและข้อเท้าเคล็ดแล้วต้องอยู่บ้านเฉยๆทั้งวันอะมันโคตรหงุดหงิดเลยพี่รู้เปล่า ของทันนี่แค่2 อาทิตย์ก็เบื่อจะตายอยู่แล้ว ของพี่เกื้อเขาเป็นมาเป็นเดือนแล้วนี่ เอาใจเขาหน่อยนะพี่มีน
พี่ก็อยากเอาใจเขานะ แต่พอพี่ทำไปแล้วก็เจอเขาหงุดหงิดใส่กลับมาทุกทีเลยอะพี่ก็หมดกำลังใจเหมือนกันนะทัน มันเหมือนพี่พยายามให้ให้ให้ แต่เขาก็เอาไปโยนทิ้ง แล้วพอพี่หยุดให้เขาก็มาเรียกร้อง แล้วพอพี่ให้อีกเขาก็ไปโยนทิ้งอีก พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่กับเขาใครกันแน่ที่จะเป็นบ้า
เอาเถอะนา ถือว่าเป็นสีสันในชีวิตแล้วกันพี่ พี่เกื้อหายเมื่อไหร่เดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติเองแหละไม่ได้เป็นแบบนี้ไปตลอดซะหน่อย
ก็ขอให้เขาหายก่อนที่พี่จะหมดความอดทนละกัน
พี่มีนไปเถอะพี่เกื้อเขารออยู่ พี่มีนสู้ๆนะ
เกื้อมีนมาแล้ว ดอกไม้ใครอ่ะ มีคนมาเยี่ยมเหรอ
เปล่า เกื้อสั่งมาให้มีน
เนื่องในโอกาสอะไรอะเกื้อ
นั่งก่อนสิมีน
มีอะไรหรือเปล่า
มีน เราก็ คบกันมาตั้งนานแล้วอะ มีนก็รู้ว่า เกื้อรักมีนมากแค่ไหน แล้วมีนอะ ตั้งแต่คบกันมา เกื้อยังไม่แน่ใจเลยว่า มีนรักเกื้อบ้างหรือเปล่า หรือว่า มีนเคยบอกรักเกื้อหรือยัง
ทำไมถามแบบนั้นล่ะเกื้อคบกันมานานขนาดนี้ จะไม่รักได้ไง
ถ้างั้น มีนบอกรักเกื้อ ให้เกื้อมั่นใจหน่อยได้ไหม
มีนรักเกื้อนะ แล้วก็รักเกื้อคนเดียวด้วย
ขอบคุณนะมีน พักนี้ เกื้ออาจจะหงุดหงิดใส่มีนบ่อยไปหน่อย แต่มีนก็ยังไม่ทิ้งเกื้อไปไหน มีน ยังคงอยู่กับคนอย่างเกื้อ ที่อาจจะไม่ได้ดีเท่าคนอื่น แต่เกื้อรับรองว่า เกื้อสามารถให้ความสุขกับมีนได้ไม่แพ้คนอื่น
เกื้อ คือ มีนว่าเรา
มีน เกื้อรักมีนนะ
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ การจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใคร มันควรเริ่มจากความต้องการของทั้งสองฝ่าย แล้วเราก็จะมีอารมณ์ร่วม เคลิบเคลิ้ม และดื่มด่ำไปกับมันถูกไหมคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีนไม่อยากใช้คำว่าลึกซึ้ง เพราะมันเป็นเพียงแค่ทางร่างกายเท่านั้น อารมณ์และจิตใจมีนไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ใช่ความบกพร่องของเกื้อหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะใจมีนยังไม่พร้อม แต่ที่มีนยอม เพราะมีนสงสารเกื้อ
มีน ต่อไปนี้เราคือคนคนเดียวกันแล้วนะ ต่อไป เราจะสร้างครอบครัวของเราไปด้วยกัน มีลูกไปด้วยกัน แล้วก็มีร้านในฝันของมีนไปด้วยกัน เกื้อจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้ เกื้อจะทำให้มีนกับลูกมีความสุขที่สุด แล้วต่อไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เกื้อจะไม่ทำตัวอ่อนแอ ไม่ทำตัวโง่ๆ แล้วก็ทำตัวหงุดหงิดงี่เง่าใส่มีนอีกเด็ดขาด
ถ้าเกื้อสัญญาได้แบบนี้ มีนก็ดีใจ ขอบคุณนะเกื้อ
แน่นอน เกื้อสัญญานะมีน
คู่กรณีที่ขับรถชนเกื้อโทรมา มีนนัดให้เขามาเคลียร์ค่าใช้จ่ายวันนี้ สงสัยจะถึงแล้ว สวัสดีค่ะคุณยศ
เงินเนี่ยเป็นค่าเสียหายที่ผมชดใช้ให้คุณตามกฎหมายนะ เราก็ไม่มีอะไรต้องติดค้างกันอีกแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ คุณจะขึ้นไปเยี่ยมเกื้อหน่อยไหมคะ เผื่ออยากจะขอโทษหรือว่าพูดคุยอะไรกัน
ไม่อะไม่เอาดีกว่า เพราะถ้าผมเจอเขา ผมก็จะถามเขาว่าคืนนั้นเขาพุ่งมาหารถผมทำไม
นี่คุณจะหาว่าเป็นความผิดของเกื้อเหรอคะ คุณเมาแล้วขับ ใช้ความเร็วเกิน 40 ทั้งๆที่อยู่ในลานจอดรถ หลักฐานก็ชัดอยู่แล้วอะ ทำไมยังโยนความผิดให้คนอื่นอีก
ผมยอมรับว่าผมเมาแล้วก็เหยียบคันเร่งพลาดไป แต่เอาจริงๆนะแฟนคุณก็เมาเหมือนกัน แล้วเขาก็พุ่งมาหารถผมอย่างเร็ว ผมน่ะไม่อยากจะพูดนะว่า เหมือนแฟนคุณน่ะอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
นี่คุณ เกื้อเขามีหน้าที่การงานที่ดี เขาวางแผนที่จะแต่งงานและทำธุรกิจกับฉัน ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องฆ่าตัวตาย คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ
โอเคโอเค ผมอาจจะพูดผิดไป เขาอาจจะไม่ได้อยากฆ่าตัวตายจริงๆหรอก เพียงแต่อยากแค่บาดเจ็บเพื่อที่จะเรียกค่าประกันค่าเสียหายค่านู่นนี่หรือ เรียกร้องความสนใจจากใครก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ
มีนตั้งใจจะเป็นของเกื้อคนเดียวฉัดอย่ามายุ่งกับมีนอีกเลยนะ ลาก่อน
มีนเขาเขี่ยมึงทิ้งแล้วเพราะตอนนี้มีนเขายกทั้งใจแล้วก็กายให้เป็นของกูแล้วเว้ย
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอแต่วันนี้ฉันไม่มีใคร